เอาค่ะ ทางบ้านทำตามได้เลยนะ วันนี้เราจะ chair pose นะคะ ถ้า chair pose นะ ยื่นแขนทั้งสองข้างไปด้านหน้าค่ะ สูดลมหายใจเข้าค่ะ ออกค่ะ เราค่อยๆลดลงค่ะช้าๆ ยกแขนขึ้น ปึ๊บ สามรอบค่ะ รอบที่สองค่ะ ลง นั่งเก้าอี้นะคะ แต่เราไม่มีเก้าอี้ให้นั่งนะ อย่าอย่าให้เข่าเลยปลายเท้านะคะ สูดลมหายใจเข้านะคะ ยกแขนขึ้น อึ๊บ เอาค่ะ ขอรอบที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม ลง น้องหนูหย่อนก้นหลุยหนึ่งลูก โอเค สูดลมหายใจเข้าขึ้น อ่ะ ขอบคุณมากค่ะ หายใจลึกยาว